ปริญญายกปมอธิบดีฉาว ถามบิ๊กตู่ไหนท่านจะเข้ามาแก้ แปดปีผ่านไปทำไมมันยิ่งกว่าเดิม อาจารย์ปริญญายกปมอธิบดีฉาว ถามบิ๊กตู่ไหนท่านว่าจะเข้ามาแก้ แปดปีผ่านไปทำไมมันยิ่งกว่าเดิม ดร.ปริญญาเทวานฤมิตรกุล คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็น กรณีการจับกุมนายรัชฎาสุริยกุลณอยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขณะล่อซื้อการเรียกรับผลประโยชน์จากหัวหน้าหน่วยงาน ด้วยเงินสด เก้าหมื่นแปดพัน บาท และพบเงินสดกว่า ห้าล้านบาทในห้องทำงาน โดยมีเนื้อหาดังนี้ รัฐมนตรีแค่ตกใจพอสมควร แต่ประชาชนตกใจมากครับ ผมได้ยินข่าวมาหลายเดือนแล้ว เกี่ยวกับการเรียกเงินแลกตำแหน่งในกรมอุทยานแห่งชาติ แต่ก็ไม่นึกว่าจะโจ๋งครึ่มถึงขนาดมีซองใส่เงินจากหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆของกรม จ่าหน้าถึงอธิบดีอย่างโจ่งแจ้ง และพบเงินสดๆที่ไม่ปรากฏที่มาที่ไปในห้องทำงานมากถึง ห้าล้านบาทอย่างนี้ ประเด็นสำคัญคืออธิบดีท่านนี้ตอนเข้ารับตำแหน่งได้ประกาศนโยบายงดรับกระเช้าและของขวัญหรือ No Gift Policy แต่ในวันที่ถูกจับกุมในห้องทำงานเต็มไปด้วยกระเช้าของขวัญขนาดใหญ่จำนวนมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่เรื่องแค่หน้ากากคนดี การพูดให้ดูดีแล้วทำอีกอย่าง หรือปัญหาตัวบุคคลเท่านั้นนะครับ แต่เป็นปัญหาของระบบการป้องกันคอร์รัปชัน เพราะปปช.ประเมินและให้คะแนนจากกระดาษมากกว่าให้คะแนนจากการปฏิบัติจริง อย่างการประกาศนโยบายงดรับของขวัญจะทำให้ได้คะแนนเต็มร้อยในหัวข้อนี้ซึ่งอยู่ในด้านการป้องกันการทุจริตกรมอุทยานแห่งชาติได้คะแนนคุณธรรมและความโปร่งใสในระดับ เอ แบบสูงมาก นี่หมายความว่าวิธีการประเมินและให้คะแนนเรื่องความโปร่งใสของปปช.ควรต้องแก้ไขกันใหม่หมด รายนี้ถูกจับได้เพราะโจ่งแจ้งมาก ส่วนที่กระทรวงอื่นกรมอื่นที่ไม่โจ่งแจ้งกินกันเงียบๆไม่ทราบมีอีกเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าประชาชนที่ได้ยินข่าวนี้ส่วนใหญ่แล้วก็คงตกใจกันมาก เพราะไม่นึกว่าจะมีการรับเงินกันโจ่งแจ้งขนาดนี้ แต่ระดับความตกใจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อทราบข่าวนี้กลับแค่ตกใจพอสมควรเท่านั้น ผมเห็นว่าท่านควรตกใจมากกว่านี้ เพราะนอกจากจะเป็นการเรียกเงินแลกตำแหน่ง ยังมีการหักเปอร์เซ็นต์จากงบประมาณของหน่วยงานในพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ และนี่เองที่เป็นสาเหตุสำคัญที่เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการที่ต้องทำงานหนักแต่มีงบไม่พอ เพราะงบที่น้อยอยู่แล้วยังต้องมาหักเปอร์เซ็นต์ส่งอธิบดีอีก สิ่งที่ประชาชนอยากฟังคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ในกระทรวงอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกไม่ใช่แค่ตกใจพอสมควรและตั้งกรรมการสอบเท่านั้นครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เช่นกันเพราะตอนยึดอำนาจท่านสัญญาว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาพวกนี้แปดปีผ่านไปทำไมปัญหาความโปร่งใสในวงราชการดูแล้วน่าจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำท่านจะว่ายังไงครับ